สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับกบบ้านสวน ศศิภาบอนสีนะครับ วันนี้ผมจะพามา คัดไม้ไปประกวดที่ อยุธยาซิตี้พาร์คครับ งานอยุธยาซิตี้พาร์ควันที่ 15 พรุ่งนี้นะครับ เราจะมาดูว่ามีบอนต้นไหนที่มันสามารถที่จะออกไปประกวดได้ไหมหรือว่ายังไงนะครับผม นะครับ การทำไม้นะครับทำไม้ประกวดทำยากนะครับผม อันนี้นะครับ เป็นมณีล้อมเพชรนะครับผม เป็นมณีล้อมเพชรนะครับ กระถางนี้มี3 6 9 3 3 6 9 10 11 12 13 14 14 ใบนะครับผมนี่นะครับ บอนที่จะสามารถนำประกวดได้นะครับ ต้องมีลักษณะที่ ใบล่าสุดนะครับ คือใบนี้นะครับ ต้องสูงกว่าทุกใบนะครับ แล้วมีปีนะครับผมแล้วมีปีด้วยนะครับ คือต้องให้เขามีปีด้วยนะครับ นี่นะครับ ปีหมายนี้คือยอดใหม่ที่กำลังจะแทงขึ้นมานะครับ ต้นนี้นะครับ เราจะเอาไปนะครับพรุ่งนี้นะครับ ในลงในประเภทด่างป้าย5 นิ้วนะครับ ด่างป้ายไม่เกิน5 นิ้วนะครับผม ต้นนี้นะครับ ส่วนต้นนี้ เดี๋ยวดูกัน ว่าเราจะคุมอยู่ไหมครับ ต้นนี้ไปไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ายอดเขากลางแล้วเนี่ยครับ คือยอดกลางนี่หมายถึงว่ายอดนี้กลางแล้วนะยอดล่าสุดกลางแล้วไปไม่ได้นะครับ ไปไม่ได้เราก็จะรองานต่อไปนะครับผม อันนี้คือบอนกาบนะครับ เหมือนใบเขาจะ ห่อห่อนะครับ ใบเขาห่อ เนี่ยใบเขาห่อนะครับ เราก็จะยังไม่เอาไปนะครับ เพราะว่าฟอร์มเขายังไม่ได้นะครับ ส่วนต้นนี้ได้ไปแน่นะครับ เราต้องเช็คดูก่อนนี่ครับสวยมากวันนี้ล้อมเพชรกระถางนี้นะครับ เราจะไปด่างป้าย5 นิ้วนะครับพรุ่งนี้นะครับ ที่อยุธยานะครับ ต้นนี้ถามว่าไปได้ไหมไปยังไม่ได้ครับ ยอดกลางแล้ว อันนี้มณีล้อมเพชรนะครับ อันนี้คือไม้ที่เราฟอร์มไว้นะครับผม ได้แล้วหนึ่งต้นครับ รอบนี้ ที่สวนจะไม่มีหอกไผ่ไปนะครับ เพราะว่าไม้เราทำไม่ ตั้งไม่ทันนะครับ เนื่องจากว่างานประกวดช่วงนี้เยอะมากนะครับผม นะฮะ ในรายการนี้ของชมรมสมาคมนะครับ อนุรักษ์นะสมาคมอนุรักษ์นะครับ เขาอนุญาตให้ค้ำใบได้นะครับ ค้ำใบได้นะครับ สวยมากนะครับมณีล้อมเบ็ดนะครับ สวยมากนะครับ ต้องไปนะครับ ใครอยู่ใกล้ก็ ไปดูได้นะครับผมพรุ่งนี้นะครับ ลานกิจกรรมชั้น1นะครับโลตัสอยุธยาแล้วซิตี้พาร์คนะครับผม เอากล่องให้หน่อยสิแป๊บหนึ่ง เร็วเร็ว นี่นะครับมณีล้อมเพชรนะครับ บ้านสวน ศศิภาบอนสีส่งเข้าประกวดนะครับในรุ่น ด่างป้ายไม่เกิน5 นิ้วนะครับพรุ่งนี้นะครับ
ของน้อยได้ไหม
สวยมาก
เลือกกล่องใหญ่
เอากล่องน้อยใส่ไว้ก่อนบังลมไว้ก่อนนะครับ เรามาเปิดตู้ตอนเย็นกันนะครับ คือเราไม่ได้ปรับสภาพไว้ พอเราเอาออกมาเนี่ยบอนประกวดเนี่ย เวลาโดนลมนะครับใบจะห่อนะครับเรามาใส่กล่องไว้ ใส่กล่องไว้นะครับ ใส่กล่องไว้เลยแล้วเราก็จะปิดฝานะครับ แงมาอย่างนี้ครับให้เขาปรับสภาพอากาศของเขาครับ นะครับ ต้นนี้ไปติดรางวัลมาแล้วนะครับสวยมากมณีล้อมเพชรนะครับ สวยมาก นะครับแต่เรา พลาดตรงที่ว่าเราทำกระถางเล็กเกินไปนะครับผม นะครับเรามาดูอีกครับว่าเราจะได้ประเภทไหนไปอีกนะครับ เมื่อกี้เราได้ประเภทด่างป้ายแล้วนะครับไม่เกิน5 นิ้วนะครับ กล่องเหรอ ก็อยากได้อีกนะครับ
จ้ะจ้ะ
เราจะได้อีกต้นหนึ่งคือนะครับนี่เลยออกงานเลย ใบไม่เยอะนะครับช่วงนี้ไม้แดดมันไม่ค่อยมีนะครับเราต้องทำใจนะครับ การยกต้องระมัดระวังนะครับ นี่นะครับต้นที่จะไปอีกต้นนะครับนี่ ปีศาจแดงครับ เจ้าปีศาจแดงนะครับผมนี่ปีศาจแดงนะครับ ปีศาจแดงเนี่ยเราจะเอาไปลงประเภทใบไทยนะครับ ที่ทางสวนเราจะเอาไปลงประเภทใบไทยนะครับปีศาจแดงนะครับ สวยมากนะครับสวยมากนะครับต้องยอมรับว่าสวยมาก ใบดกไหม ใบไทยเนี่ย บางสายพันธุ์ที่เขาเลี้ยงประกวดกันก็10 กว่าใบนะครับ แต่เราเน้น ความสดนะครับเนี่ย ยอดนะครับเราเน้นความสดนะครับเนี่ย นะครับ มันก็ประกวดได้หมดนะตั้งแต่9ใบ10ใบ11 12ใบ3ใบได้หมดนะครับ เดี๋ยวอยู่ที่กรรมการตัดสินนะครับนี่สวยมากนะครับ ปีศาจแดงนะครับ ทำไมที่สวนถึงยกไม้ที่มีราคาแพงนะครับ เพราะว่าหนึ่งเราได้ออกงานประกวดนะครับเราไปช่วยงานเขานะครับเนื่องจากว่าไม้เรามีจำนวนที่จะยกไปประกวดมันน้อยนะครับผม ทางสวนจะได้ไปน้อยต้นนะครับเราก็ต้องยกนะครับอันนี้คือ ใบไทยนะครับ ไปลงประเภทใบไทยนะครับ ใบไทยเนี่ยหูเขาเนี่ยจะไม่คิดสะดือนะครับหูเขาจะไม่คิดสะดือนะครับผม นะครับต้นที่สองนะครับด้วยใบไทยแล้วหนึ่งนะครับด่างป้ายอีกหนึ่งครับเป็นสองนะครับ เราก็จะหาต่อไปนะครับ อันนี้คือตั้งไว้ประกวดหมดเลยคือเราจะ โอ้โหกระมังสุดยอดอะ ล้างให้หน่อยดิไม่มีกระมังใส่ไปนะ นะครับ ไม้ประกวดไม่ใช่ว่าจะยกต้นไหนไปประกวดก็ได้นะครับผม เราต้องดูนะครับ ต้องดูด้วยว่า ไม้มันสุดฟอร์มหรือยังนะครับ ไม้มันชักยอดหรือเปล่านะครับ เราต้องยกไปนะครับ ไม้มันมีปีหรือเปล่ายอดมันสุดหรือเปล่าอย่างเนี้ย ผมอยากยกไปมากเลยเนะใบยาวต้นเนี้ยแต่ ปีเขายังไม่ออกอ่ะเดี๋ยวต้องยกดูก่อน ต้นนี้ผมคาดหวังมากเลย แต่ ต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับ ผมคาดหวังมากครับต้นนี้เดี๋ยวจะพาดู นี่ โอ้โหสวยมากครับต้นนี้ ลูกไม้นะครับต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับ ใบใหญ่นะครับสวยมากนะครับลูกไม้ต้นนี้นะ ไม้มันยังไม่ปีนะครับแต่เขาขึ้นสูงแล้ว สูงแล้วน่าจะเอาไปได้เอาไปไหมล่ะ
เอา
ใบยาวนะครับ เราจะเอาใบยาวไปนะครับนี่สวยๆเลยใบยาว นี่นะครับ สวยมากครับเป็นลูกไม้นะครับอันนี้ผมต้องค้ำประคองเขาไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยออกมาค้ำประคองนะครับเดี๋ยวผมจะ เก็บไม้ออกมาก่อนแล้วจะค้ำประคองนะครับ ได้3แล้วครับ แล้วก็จะมีต้นที่ผมอยากยกไปอยู่ ต้นหนึ่ง อันนี้ ต้นนี้นะใบไทย เอ้ามันทำไมไม่สว่างวะ เนี่ยสวยมากแต่ใบน้อยหน่อย ใบน้อยไปหน่อยนะครับเอาไว้ไปงานบุรีรัมย์นะครับเอาไว้ออกงานบุรีรัมย์นะครับ18 พฤศจิกนะครับนี่เป็นหนึ่งในแกล็กซี่นะครับของอาจารย์แทนนะครับ ของพี่แท้นะครับของพี่แท้พูดผิด ของพี่แท้นะครับเป็นบอนพี่แท้นะครับ สวยมาก นะครับ แล้วก็จะมีใบกลมนะครับที่เราจะยกไปนะครับ มาถือกล้องให้หน่อยดิ
จ้า แป๊บนึงนะจ๊ะล้างมือก่อน
ต้นนี้มันไม่สุดนะครับถ้ามันมีปีมันสุดผมยกไปแน่ครับสูงประมาณเกือบเมตรหนึ่งอ่ะ เนี่ยต้นนี้ <laughs> ผมจะเอาออกไปค้ำเล่นอยู่ครับเนี่ย แต่มันสวยมากครับ โอ้ใหญ่ด้วยนะครับเนี่ย ใบเท่าถาดวัดเนี่ย นะครับสวยมาก ถือกล้องให้หน่อยนะครับอันนี้เราจะเอาเฮงเฮงนะครับเฮงเฮงนะครับ
มา
เฮงเฮงเป็นตั้งประกวดได้นะครับ เป็นบอนประเภทใบกลมนะครับเราจะยกออก2กระถางนะครับ ว่าไปดูว่าเขาจะไปได้ไหม
กี่ใบ
อันนี้2 4 2 4 6 8นี่8ใบ
อันนั้นล่ะ
เดี๋ยวตัวนี้กัน
เออวางเบาๆนะ
เวลายกต้องเบาๆนะครับผม อันนี้มีเบี้ยด้วยนะครับแต่เดี๋ยวไปดูชั้นใบบนนั่นนะว่ากลมไหม
อะไรไม่ต้อง
ใส่แกงนี้
นี่ อันนี้
เฮงเฮงเฮงนะครับ ต้นไหน ต้นนี้นะ สี่ใบบนนะครับ ต้นนี้ชั้นใบนี่ เราจะลงเอาไปลงใบกลมนะครับ แต่เราต้องดูชั้นใบเขาก่อน นะ นี่นะครับบอนใบกลมนะครับคล้ายบอนใบไทยนะครับ เนี่ย หูเขาจะไม่ชิดสะดือนะครับ แต่แตกต่างกันที่ว่าตรงปลายใบเขาฉีกออกนะครับ คือเขาจะกลมจนฉีกนะครับผม นี่ครับ
ไหน
ผมว่าจะยกไปสองต้นนี้เลยนะครับ เฮงเฮงนะครับใบกลมเราได้ไปสองต้นนะครับ รอบนี้เราจะเอาบอนไป5ต้นนะครับ นี่นะครับมีไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ สวยๆเลย อันนี้ใบไทยนะปีศาจแดงนะครับ อันนี้ด่างป้ายนะครับ รุ่นไม่เกิน5 นิ้วนะครับ ค้ำใบนะครับ สวยมาก นะครับฝากติดตามนะครับ ผลงานของสวนเราด้วยนะครับ บ้านสวน ศศิภาบอนสีนะครับ ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าจะได้รับกี่รางวัลนะครับผม ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ